สวัสดีครับ ผมมาจากคริสตจักรธารพระพรหนองหานนะครับ ผม ศาสตราจารย์สนิทนะครับ ขอขอบคุณพระเจ้าที่มีโครงการ หนึ่งนำสอง ซึ่งเป็นโครงการที่ใหม่นะครับ สามารถนำไปใช้ได้และก็ง่ายสำหรับการที่จะนำพี่น้องมาถึงพระเจ้านะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือตัวของ ผู้นำหนึ่งนำสองนี่แหละ สำคัญหรือต้องรู้จักตัวเองแล้วก็นำข่าวดีของพระเจ้าไปให้กับญาติพี่น้องหรือกับสมาชิกของเราหรือคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า ผมคิดว่าเป็นการง่ายนะครับ ง่ายในการทำพันธกิจส่วนนี้ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเราต้องติดสนิทอยู่กับพระเจ้า แล้วก็ให้โครงการนี้เป็นไปได้ด้วยการอธิษฐานด้วยการรวมพลังกันเหมือนกับเราทำวันนี้นะครับ ดีมาก